บ่จ้าแฮะ บ่สะดุ้งป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไม เออ ไปนี่เนี่ย ฮะ มาหยัง
เดี๋ยวไปหาจารย์ปอนะ
แล้วมีไหนอะ
บ่ฮู้เหมือนกั๋นเนี่ย อันอุ้ยมันบอกว่ามันอยู่ในบ่อเนี่ยเหรอ เดี๋ยวไปหามันกำ มันบ่ฮู้มันเซาะไหน
ผม
ตะบุด ปะ
คนตะบุด
ไป
ใผมาขว้างบ่าหินใส่เรือเฮาเนี่ย โอ้ ไอ้ว่าเชฟเปิ้ลกับจ่าหน่อย
ได้หยังวะ
แนมหันกั๋นเนี่ย หันดอกเนี่ย
หยัง
เฮาได้อันอสูรกายใต้ท้องน้ำมา
มาเหรอ
ฮู้จักก่อ อันตี้มันตั๋วมันมีเกล็ดอะ ตี้มันมีหูอะ
ต๋ากะ
เออ
พญานาคอะปะ
ลองผ่อ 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 ลอง
มีหูก็ปลาเหยี่ยนนะกะ
โอ้ ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่
ก็ปอได้อะ น้อยหาหน่อยอะ
เอามานี่ มาใส่นี่
ขี้เต็มมัน
ว่าแต่ว่าดี เอามายื่นนี่กะ มายื่นนี่กะ โอ้ย มายื่นใก้ๆ นี่กะ
มันเมียกนะ
มายื่นใก้ๆ นี่
นะ ใก้นะกะ ใก้ถึงอะ
เข้ามา เข้ามา เดี๋ยวบ่ได้หาเรียกแล้วหาว่า เออ
เอาหัวมัน
เข้ามา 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 โอ้ย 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 เข้ามา
เดี๋ยว
ดึงมาขึ้นเลย
โอ้ นี่ไม่ตกอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวนี่ ฮะ เดี๋ยวกลับไป
ว่าเงียบเลย
มันออกมา มันมาม่านนี่ว่ะ เดี๋ยวม่าน
แหมนี่เว้ย
เรือนี่มันแบบไปไหน
โอ้โห อีไปอีห่าเว้ย ไปงานความเหนือพะเลิศพะลาดเนี่ยนะ ดี วันนี้จ้า เฮากึ๊ดเมนูออกละ
ว่าอะหยัง
จ๋ารย์ปอมได้ปลาเหยี่ยนเนาะ
สองตั๋ว
เดี๋ยวเฮาจะแก๋งอ่อม
ท่าวะ
อ่อมปลาเหยี่ยน
ผัดเผ็ดบ่ ผัดเผ็ดบ่
ผัดเผ็ด เดี๋ยวใจ๋เย็น เอาอ่อมก่อน วันนั้นกล้ากิ๋นไปนี่ อ๋อ ผัดเผ็ดอะ
บ่ได้กิ๋นสักเตื้อนะ ปลาเหยี่ยนนี่นะ เมินแล้วนะ
เออ เหมาะเน่อ เป๋นป๋ารสชาติดี
ก็เนื้อหวาน ฮู้ว่าดี แต่บ่ได้กิ๋นเมิน
แก๋งอ่อมเนี่ยมันเข้าเนื้อดี
ไป ไปเนี่ย ไปเลย
ส่วนประกอบของวันนี้ จะไคร้ ผักชี ผักชีฝรั่ง หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม น้ำป๋า เกลือ ผงปรุงรส ผงนัว สุดท้าย ปลาเหยี่ยน ลุย
ห้ามนะ
It's the one and only D-O Double.
ใส่น้ำมัน พริกเราตำลงไป ใส่ไปเลย ที่อย่าลืมน้ำในโคกของดี ใส่ไปเลย มันเด็ดเว้ย จานเอาป๋ามา
อ๋อ ได้เลย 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 เดี๋ยว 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 ป๋ามาเลย
ป๋าใส่เลย
ใส่หน้าก่อน
ใส่เลย ใส่ ใส่ โอ้ บ่ใจ้ละก้า อย่าไปใส่กับอันนี้อย่าง ใส่หมดเลย เออ ใส่หมดเลย สุดยอด
เนี่ยใส่แหม อันนี้ใส่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อันนี้ใส่อ่ะ
ว้าว
ใส่กัน
ใส่เลย โอ้ เหมาะขนาดนั้น
อันนี้ใส่ห้องไหนเนี่ย
อันนี้ใส่
อันนี้ใส่
ฮากผักชีใส่ไปเลย
เอาอย่างแหม เอาอย่างแหม
เดี๋ยวก่อน คั่วมันแห้งก่อน แป๊บนึง ดอกมันแห้งยัง ใส่ไปเลย ใส่ช้อนนะ ใส่ในนี้
ไปได้ครับ ต้องใส่เลยครับเชฟ
ดับคาว
ดับคาวได้ครับ
นี่นะ
ใช่
เอาใส่ไป ถ้าเกิดล้ำโค้งนี่ได้ก่อน
โอ้ เป็นอย่างก็ได้ก็ไปเมา
โค้งกับมาบอลเรื่องรถโค้งมันนะ
รถโค้ง
ว้าว
เดี๋ยวนะ ใส่นี่เหรอ
ปิดฝา ทิ้งไว้ 30 นาที แล้วมาปรุง
A few moments later.
ครบ 30 นาทีก็มาปรุงครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ ใส่เกลือครับ ใส่ไปเลย สุดยอด ตอนนี้ก็อ่อมครบแล้วนะครับ ได้เวลาแล้ว โดยประมาณแล้วอ่อมก็ถ้าเป็นป๋านี่ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือประมาณสัก จะหื้อมันงวดแล้วก็น้ำมันแห้งได้ตี้ก็ประมาณสัก 45 นาที โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วครับ มาดูเลย มาดูเลยนะครับ ดูเนื้อ ดูเนื้อ ดูเนื้อ
ว้าว
นี่เลย
โอ้ เนี่ยลมมันกำลังมาเลยน่ะ ใกล้กินก่อน
เอา
นี่กล้ามาเอว
ตอนกลางแดดเนี่ย
มาแล้วครับผม
กลับมาเอว
โอ้ย มาแล้วครับ
อะไร
จริงอ่ะ
อ่อมปลาเหยี่ยนนะครับ มาแล้วอ่ะ
แกงอ่อมปลาเหยี่ยนลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ชิมได้เลยครับ บรรยากาศมันดีด่ะพอแล้ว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 
แฮ
โอ้ซะ
เตียวแว
ลมเย็น
ดบ่อนี่เป็นรอบ
นะครับ
นี่นะครับดูครับ เนื้อเน้นๆตัวใหญ่ด้วย
เอาเป็นดุ้นเลยครับ
มือนี่มือล้างนะครับล้างแอลกอฮอล์เยอะละ
ผม
อีกอะเน้นขนาดเนี่ย
นี่เดี๋ยวเชฟจะแนะนำเวลากิน
มันต้องกินอย่างไรครับ
มันต้องเอาเป็น ต้องเอาก้อมๆเนี่ยเป็นดุ้นๆเนี่ย เอาเข้าไปเลย
เอ๊ะต้องก้อมไหมกันต้องก้อมเลยกันต้องหาก้อม เอ๊ะค่ะ
<laughs> ลืมเป่า
ผู้ชมดูครับโอ้ยเนื้อแน่นเนื้อแน่นมากอันนี้คือมันเป็น ของบ้านเราของห้องปลาเหยี่ยนภาษากลางในห้องอีกเหรอ
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหล
อันนี้คือเป็นป่าธรรมชาตินะครับอันนี้ได้จริงๆเลยนะไม่ได้ไปซื้อลูกกาดไม่แกด
ปลาไหลน้ำแกงอะไรกัน โอ้ยเด็ก
อันนี้ได้ของจริงเลยนะครับมาจากบ่อจริงๆเลย
ไม่ได้ไปซื้อที่ตลาด
เนื้อแน่นจริง
อันนี้วิแต่ได้กินเมินนั่นเนี่ย
นะครับ
ครั้งแรกในรอบ
โทษนะครับโทษนะครับอันนี้คือก้างของมัน
ปี 2-3 ปีนะ ครั้งแรกในรอบ 2-3ปี
อันนี้คือก้างของมัน
ได้กินปลาเย็นนี่เมิน
คือมันจะต่างจากปลาทั่วไป
ให้มันดี
มันจะมีแค่กระดูกสันหลังมันนะ
แม่มันดีเปิ้ลมันจะมาขายนะเขาใส่คนเดียวอ่ะแล้วเขาถามซื้อของเขาจะขายนะ
ฟังของฟังเป็นของอูรูปรับจ้ะ เนาะ
เขาจะขายนะ
เรื่องกำลังอธิบายอยู่เนี่ย
อย่างที่อาจารย์หน่วยว่านะครับป่านี่หาทำยากส่วนใหญ่เมนูเนี่ยนอกจากแกงอ่อมนี่มันมีทำอย่างห้องครับเชฟ ในปลาไหลเนี่ย
ส่วนมากนะทางภาคเหนือก็จะเอาไปอ่อม
อ่อม
อ่อมนะครับ และส่วนถ้าทางภาคกลางเนี่ย ถ้าผัดกะเพราก็โอเคนะ
ผัดกะเพราปลาไหลเนาะ
ลำเนื้อ ปลาไหล
อีสานต้มเป็ดอีอ่ะ
อีสานต้มเป็ด อันนั้น
ที่เขาใส่ไปตัวนะ
อันคือเรื่องของอาหารเนี่ยมันจะส่งผลถึงวัฒนธรรม ของแต่ละภาคนะครับอันนั้นคือของเราทางภาคเหนือเขาก็จะโชว์ด้านของอ่อมเป็นหลัก
แม่นครับ
เครื่องแกงเครื่องแกงถึงอ่ะ
ครับ เครื่องแกง
แม่
เครื่องถึง
ถูกต้องครับ
ปลาข้าวอ่ะ
รสชาติคงความรสชาติของเนื้อได้ดีเดี๋ยววันหลังจะผัดกะเพราก็ได้นะครับถ้าได้มาแหม
ครับ
จะต้องรอ
เมนูแนะนำเนาะกะเพราข้าวลองหอมเกิดกระเบือกินนะ
ครับ
สำหรับใน EP นี้นี่เราก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้เนาะครับ
พอละจะกินหิวหิวละ
สำหรับคนที่ชอบคลิปของเราอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ครับ
กด Subscribe นะครับ
กดแชร์นะครับพร้อมเป็นกำลังใจ
ฮือเฮาด้วยนะครับ
และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
จะทำต่อไปครับ
จะได้ทำคลิปต่อไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ลำมาลำพอมาฮะพอฮะน้ำลายมาเป็นยังไง
<laughs>